ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องปาเกียวทำอะไรอยู่ครับ
ผมเล่นกับแพะครับ
เล่นกับแพะน้องอะไรครับเนี่ย
อันนี้ลีลา อันนี้พาฝันครับ
น้องลีลากับพาฝันจอมกวนใช่ไหมลูก
ก็ไม่นะครับ
ก็ไม่นะครับ
ไม่นะ
อายุเท่าไหร่ครับน้องลีลาเนี่ย
น่าจะประมาณตอนปีนึงครับ ปีนึง
ปีหนึ่งนะครับประมาณเก้าเดือนเอ่อสิบเดือนเนาะประมาณนี้ลูกเนาะ
ครับ
ท้องก็ยังลีลาเนี่ย
ท้องแล้วครับ
ท้องกับน้องอะไร
อันนี้ก็ท้อง ท้องกับณเดชน์ครับ
น้องกันณเดชน์นะชามี่นะฮะ
ครับ
บอเลือดสูงนะครับ ทับกับ ชามี่
ครับ
นะครับเราลองดูผลงานว่ามันจะออกมายังไงใช่ไหมครับอันนี้น้องอะไรเนี่ย
พาฝันครับ
น้องประพันธ์นี่ท้องกับใครลูก
ท้องทั้ง
ณเดชน์ได้ป่ะ
ทั้งณเดชน์แล้วก็ทั้งจันเจ้าครับ
<laughs> ตั้งจันเจ้าเลยเหรอ
เพราะว่าตอนแรกจันเจ้ามันออกไปข้างนอกแล้วมันทับกับไอ้จันเจ้าก่อนครับ
อืมใครทับก่อนใครจะได้ลูกไม่รู้จะติดใครกันแน่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้น้องพาฝันเนี่ยอายุเท่าไหร่นี่ประมาณเดียวกับลีลาไหมลีลาตัวนี้ไหม
ครับอายุเท่ากันครับ ประมาณเท่ากัน
อายุเท่ากันเนาะตัวไหนนิสัยดีกว่ากันลูก
สำหรับผม
เออ
อันนี้นิสัยดีกว่าครับ
นิสัยดีกว่า
ครับ
ไม่แย่งใครกินหรือว่าแย่งอยู่
ก็ไม่แย่งนะครับ
ก็ไม่แย่งนะ
แต่ตอนนี้นิสัยไม่ดี แต่ว่าไม่ไม่ใช่นิสัยไม่ดีครับ แต่ว่า ผมก็ไม่รู้
ไม่ใช่นิสัยไม่ดี
ครับ
แต่ไม่ดี
อืมก็บอกไม่ถูกครับ
<laughs>
ก็ดื้ออยู่ครับ
เออ แต่มัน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 ไอ้ขี้อ้อนหน่อยใช่ไหมลูก
ครับผม
ขี้อ้อนหน่อยสำหรับน้องไอ้ลีลา
ครับผม
น้องลีลาหรือว่าน้องอะไรนะชื่อชื่อฉายาใหม่มีหรือยัง
ฉายาใหม่เซาซี
เซาซี
ครับเซาเซาซี
น้องเซาซี <laughs> เอ้ยมันได้มายังไงวะไอ้ฉายานี่เออดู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  โชว์แล้ว
ขาอ่อน ขาอ่อนครับขาอ่อน
ขาอ่อนแต่จอมกวนเหมือนกันนะเนี่ย
ขาอ่อน ครับปีน ปีนได้
น้องลีลาเนี่ยก่อนหน้านี้ชื่อลีลานี่นานไหมลูกนานไหมก่อนที่จะมาเป็นเซาซีเนี่ย
อุปสรรคเลย ก็นานอยู่นะครับ ประมาณ สามเดือนได้ครับ สามเดือนได้
อ๋อ น้องเซาซีนี่จะไปไหนน่ะลีลาจะไปไหนนี่
แล้วก็มาเป็น เออฟ้าฝันผมก็ไม่รู้มันเดินเล่นอะไรแถวๆนี้
พาฝันนี่ตอนนี้อ้วนจังน้องเนาะ
ฟ้าฝันอ้วนกว่าลีลานะครับ
อ้วนกว่าลีลาน้ำหนักดีด้วยอ๋อลีลาน้องลีลาด้วยสัมภาษณ์ที่ลูกอะ สัมภาษณ์ดิ หายกวนหรือยังหายกวนพ่อยังก่อนหน้านี้
อืม
แม่นี่ไม่ธรรมดานะนี่หุ่นโอ้โหขานี่บึกเลยเนี่ย
ครับขา
ดูดิ
ขาใหญ่นะครับดู
ขาใหญ่นะครับน้องลีลานี่เป็นประเภทที่ว่าประเภทอะไรลูกประเภทอ่าขี้อ้อน
ขาใหญ่เชื่องด้วยนะครับ ครับ ขี้อ้อนชอบเล่นครับ
ขี้อ้อนแล้วอย่า ชอบเล่นกับคน
ผมวิ่งหนีมันก็วิ่งตามผม
วิ่งตามแล้วก็ประเภทที่ว่า
บางครั้งก็ชนผมก็มี
อ่าชอบไปอยู่ใกล้ๆเรา
ครับ ชอบเล่นครับ
เรียกร้องความสนใจ
ครับ ตัวนั้นก็ไม่ค่อยชอบครับ ชอบอยู่คนเดียวเงียบ
เออ เรียกร้องความสนใจแล้วก็ที่แน่ๆก็คือว่า กลัวคนอื่นได้กินมากกว่าตัวเอง
ๆครับ
<laughs> นิสัยส่วนตัว <laughs> แต่ว่าก็รัก
เข้ากับคนได้ดีครับ
รักเจ้าของใช่ไหมลูก
เข้ากับคนได้ดี
เข้ากับคนได้ดีแล้วก็เป็นคนเนี่ยนี่เป็นไอ้ไอ้ประชาสัมพันธ์ใช่ไหมลูกของฟาร์ม
ครับผมครับใช่
เป็นคนที่ต้อนรับแขกตลอดนะครับเวลา
ครับเพราะว่าเชื่องกับทุกคน
เพื่อนๆพี่น้อง
ชอบชอบเล่นกับทุกคนครับ
ชอบเล่นกับทุกคนเนาะเวลาเวลาเขามาเวลา เวลาเพื่อนๆมานี่ก็จะ
เล่น
ชอบมาต้อนรับก่อนเลยใช่ไหม
ครับต้อนรับแล้วก็เล่น
เสนอหน้าว่ากันเถอะ
ครับ เล่นด้วยเลย
แม่มาธรรมดาน้อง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 ลีลาใช่ไหม
ครับผม ครับ หรือจะเรียกว่าเซาซี
พอพอเป็นสาวขึ้นมาก็น้องเซาซี
ครับ เรียกว่าเซาซีก็ได้ครับ
แม่เซาซีได้มาอย่างไงวะชื่อนี้ ไม่ธรรมดานะลูก กว่าจะได้มานะไม่ใช่ง่ายนะน้องเซาซีนี่
อืม
เฮ้ยเนาะ
ขายังใหญ่
ไม่ธรรมดาส่วนน้องไอ้น้องอะไร
พาฝันครับ
น้องพาฝัน
ฝัน ครับผม
น้องพาฝันนี่ประเภทที่ว่าไม่พูดไม่จา
ครับก็ แต่ว่าก็สองคนนี้เป็นเพื่อนกันเวลาเขาขาดก็
ไม่พูดไม่จา เป็นเพื่อนกัน
อันนี้ก็จะร้องครับ
ห่างกันไม่ได้
มันก็จะร้องครับ
ร้องหากันถ้าไม่เจอกันก็ร้องหากัน
ใช่ครับ ใช่เพราะว่ามันอยู่ด้วยกันตลอดนอนก็นอนด้วยกันครับ
นอนนอนด้วยกัน
ช่วงแรกๆที่มันมามันก็จะชนกันหน่อยๆครับ
นอนเอาหัวชนกันอยู่ใช่ไหมลูก
นอนติดกันเลย
นอนติดกันตลอดเลย
รักกันมาก
รักกันมากสองตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ต้องอยู่ห่างกันไม่ได้เลย
ครับ ถ้าห่างกันก็
จะร้องหากันเลย
นี่อยู่ไม่ได้ ร้องดังมากครับ โดยเฉพาะไอ้นี่
อืม
ไอ้นี่เดินออกห่างปุ๊บมันก็จะร้องครับ
ร้องเลย
ครับผม
ออกห่างไม่เห็นหน้ากันแต่ละแวบเนี่ยไม่ได้เลย
ครับผม
แม่ มันน่าเปี้ยงซะที <laughs> แล้วประเภทที่ว่าได้กินก็กินก็ยังกินถาดเดียวกันเลยใช่ไหมลูกอาหาร
ครับกินไม่แย่งกันครับ
ไม่แย่งกัน
ครับ มีแต่คนอื่นพวกนั้นมาแย่งครับ
แย่งกันแล้วก็กวนพวกนี้อยู่ใช่ไหมลูก
ครับ แต่พวกนี้ก็กินเข้าด้วยกันได้ดีมาก
เออ อันนี้เป็นน้องไอ้ลีลา
ครับน้องพาฝัน
หรือว่าเซาซี ชื่อล่าสุดนี่ฉายาล่าสุดอันนี้น้องพาฝัน
แต่ แต่ยังไม่มีฉายาล่าสุด
เออพาฝันเนี่ยไม่มีมีชื่อเดียว
ครับยังยังไม่มีครับ
นะครับ อันนี้ไอ้น้องไอ้ลีลานี่เมื่อก่อนเป็นเด็กนี่น่ารัก
ครับผม
แต่ปัจจุบันนี่เป็นสาวขึ้นมาก็ออกออกจากขี้โกงหน่อย
ครับอาจจะเหลี่ยมๆเยอะๆหน่อย เหลี่ยม
ใช้เหลี่ยม
เหลี่ยมเตอะ
มีเหลี่ยมขึ้นมาเยอะ
ครับผม
กลัวชาวบ้านได้กินเยอะกว่า
ครับบาง แต่ก่อนนี่มันกลัวมันเป็นเด็กที่อ่อนแอมากเลยนะครับทุกคน
อ๋ออ่อนแอ
แบบว่า
รังแกมันหมดเลยใช่ไหมลูก
กินอันนี้อยู่มันก็ชนครับ ชน แต่เดี๋ยวนี้ไอ้พวกนั้นก็แบบโดนเบียดแล้วโดนไม่ได้กลัวครับ
อื ม กลัวมันหมดแล้ว
ก็โดนเบียดโดนอะไร
เออแต่เขาก็ไม่แย่งใครกินหรอกน้องเนาะ
อันนี้ก็เริ่มไม่กลัวแล้วครับครับ
อืมแต่เขาก็ไม่ค่อยแย่งใครกินหรอกเพราะว่านี่ถึงเนี่ย บอเลือดสูงนะครับ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงมากน้ำหนักน้ำหนักเยอะมากเลยเนี่ยแข็งแรงเยอะ
แต่ก่อนตัวแต่ ประมาณสี่สิบกิโลถ้าผมเดาเพราะว่าผมยังยกไม่ขึ้นเลย
โอ้โห
แต่ตอนที่มันมามันผอมกว่านี้เห็นซี่โครง
อืม
ตอนนี้มันอ้วนแล้วนะครับ
ไม่ธรรมดาเนี่ยนะเนี่ยน้องเซาซีเนี่ย
ครับผม
ยาย่ามาทำอะไรลูกยาย่า ไม่กินไม่ได้หรอกลูกกระถินนะไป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 กินที่อื่นไป เนี่ยครับน้องลีลา อาลูกฝาก กดไลค์กดแชร์ช่องหน่อย
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ช่องของผมกับช่องพ่อด้วยนะครับ
ช่องอะไรนะลูก
ช่องผมเหรอ
ช่องช่องปาเกียวช่องอะไรเนี่ย
เออ ยังยังไม่ได้คิดชื่อช่องเดี๋ยวจะมาบอกครับแสงทองมีเดีย
ครับ
Channel ครับ
อ่าแล้วไอ้เพจไอ้ฟาร์มแพะลูกชื่อเพจอะไร แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลย
ครับ
ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้อ่ะ ลา
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
เพื่อนๆหน่อย บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ครับ